เอาละครับวันนี้เราจะมาทดสอบกันว่าโคชิโนะกับชิโอซากิใครจะ3แต้มแม่นกว่ากันโดยที่ rune เท่ากันเพราะว่าทั้ง2ตัวนี้ไม่มีพรสวรรค์ในเรื่องของการยิง3แต้มนะเดี๋ยวไปดู stat กันก่อนดีกว่า stat โคชิโนะเนี่ย3แต้มอยู่ที่95บวก34ส่วนของชิโอซากิ3แต้มอยู่ที่90บวก35อ่ะโอเค ไปดู rune ก่อน rune 3โอเคก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวใช้ rune เหมือนกันเลยเดี๋ยวมาเทียบกันเลยชูตโล่งๆธรรมดาไม่ต้องมีท่า ชิโอซากิกับโคชิโนะใครจะแม่นกว่ากันไปดูกันเลยเดี๋ยวเริ่มที่โคชิโนะก่อนมาตรฐานเลยนะมาตรฐานคือโคชิโนะเวลาชูตเนี่ยมันก็ต้อง fade ใช่ไหมเดี๋ยวเรากด fade อย่างเดียวเลยไม่ dribble ไม่อะไร10ลูก โอเค1ลูกแรกไม่ลง ชูต2ลง1ชูต3ลง2ชูต4ลง2ชูต5ลง3ชูต6ลง4โอ้ยพลาดไปแค่2ลูกเอง ชูต7ลง5เฮ้ยแม่นเหมือนกันเนี่ย ชูต8ลง6โอ้โหมันแม่นจังวะ ปกติมันไม่แม่นขนาดนี้นะ ชูต9ลง6ลูกสุดท้าย โอ้โห ชูต10ลง7ก็คือ10ลูกลง7ลูกถือว่าเยอะชูตธรรมดาไม่มีพรสวรรค์ด้วย ไม่มีพรสวรรค์3แต้มอยู่แล้วโคชิโนะ มาต่อไปชิโอซากิเรามาลองชิโอซากิกันมา ลูกแรก โอเคชูต1ลง0ชูต2ลง1ชูต2ลง1แล้ว ชูต3ลง1ชูต4ลง2สูสีตอนนี้สูสี ชูต5ลง2ถ้าพลาดอีกลูกแพ้เลยนะ ชูต6ลง3โอเค โอ้โหชูต7ลง4เอาว่ะเอาว่ะพลาดไม่ได้ ชูต8ลง5ว่ะ ชูตครั้งที่9ไม่ลงชูต9ลง5ชูต10ลง6โอ้โหแพ้ไปแค่ลูกเดียวเพราะฉะนั้นเราสรุปได้เลยว่าโคชิโนะแม่นกว่าชิโอซากิอยู่ 10% เพราะฉะนั้นโคชิโนะก็จับไปเล่น3แต้มได้ดีกว่าชิโอซากิแต่ว่าชิโอซากิมันมีรบกวน ฝั่งตรงข้ามได้ดีกว่า ก็ต้องเลือกเอาตามสถานการณ์เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปลองโคชิโนะกับมิซึอิกันว่าใครมันจะแม่นกว่ากันโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ